สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ เก้าไม้เท้าวันนี้งานเยอะนะคะ บางคนทำงานสักกะเบือยันเรือรบนะคะ เจ็ดถ้วยความฝันโปรเจกต์นะคะ ความคิดเข้ามาในสมองมากมาย อยากทำสิ่งนั้นอยากทำสิ่งนี้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะการงานนะคะ มีความมั่นคงหรือบางคนใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดี ห้า ดาบ วันนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ อาจจะเหนื่อยๆกับงานนะคะ เหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ บางคนความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ มักจะโดนขัดแข้งขัดขานะคะ จากเพื่อนร่วมงานได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ต้องไม่ใจร้อนนะคะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะ ก็ ยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เพราะเราเป็นคนขยันอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าการเงินไม่ขาดนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ <coughs> โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าเจ็ดศูนย์ห้านะคะ เก้าเจ็ดศูนย์ห้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวัน จันทร์ คนวันจันทร์แปดเหรียญนะคะ การเงินนะคะ เอาตัวรอดได้นะคะ คนวันจันทร์นะคะ ขยันนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทธุรกิจส่วนตัวนะคะ แจมตลาดได้ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ นะ โดยเฉพาะประเภทโชว์ฝีมือได้ช่างอู่ช่างซ่อมอะไรพวกนี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่น ลูกค้าเชื่อมั่นนะคะ ในฝีมือของเรานะคะ ลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะ ราชินี ขอโทษ ราชาไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ขยัน หรือว่าเรียกว่าการงานมีความมั่นคง หรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ หกเหรียญนะคะ รายจ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ แต่เราเอาตัวรอดได้นะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญ การให้ทาน การบริจาคทานนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีโอกาสมาหยิบมายืมทางการเงินได้นะคะโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ ญาติญาตินะคะ คนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หกถ้วยนะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอด หรือใครบางคนมีโอกาสกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ หรือไปในสถานที่เก่าๆ เดิมๆ ที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ <coughs> ความรักนะคะ ใครที่โกรธกันทะเลาะกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ บางคนเจอกันในสายงาน หรือเป็นคนรักเก่าๆนะคะ บางคนมีโอกาสกลับมานั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขแปดศูนย์หก หกนะคะ แปดศูนย์หกหกนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ อาหารการกินช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆเข้ามาให้นะคะ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะ มีโอกาสเริ่มงานนะคะ มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะสิบไม้เท้านะคะ งานเยอะงานมากนะคะ ช่วงนี้นะคะหรือเรียกว่าบางคนทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ เดวิลนะคะนักกิเลสเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะ ใครว่างงานก็อยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่ เขาเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับ สถานที่อโคจรนะคะ ริ้งดื่มกลางค่ำกลางคืนผับบาร์พวกนี้ได้นะคะเขาเรียกว่ากินเยอะทานเยอะนะคะกินทานอะไรก็จะอร่อยไปหมดช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารต้องระวังน้ำหนักตัวนะคะ จะขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันในสถานที่อโคจร กลางค่ำกลางคืนก็ต้องระวังนะคะ มีโอกาสโดนเขาเรียกว่าอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เข้ามา หลอกมาลวงเราได้นะคะ เขาเรียกว่าคนวันอังคารช่วงนี้นะคะ ต้องระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบมามาหลอกมาลวงนะคะ ในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังเราก็ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ช่วงนี้นะคะ โดดเด่นเรื่องลาภปากนะคะ ส่วนใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้นะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ห้านะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า คนวันพุธ คนวันพุธนะคะหกถ้วยเกี่ยวข้องกับลูกค้าเก่าๆนะคะช่วงนี้นะคะธุรกิจส่วนตัวจะมีลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนนะคะ หรือบางคนมีโอกาสไปในสถานที่เก่าๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะอาจจะต้องกลับ ไปอีกครั้งหนึ่งนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Tower นะคะ Tower นะคะเข้ามาประกบตัวนะคะช่วงนี้ต้องไม่ประมาทนะคะในการใช้รถใช้ถนนนะคะอุบัติเหตุเล็กใหญ่เราก็ต้องรอบคอบเรียกว่าคนวันพุธช่วงนี้มีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการปลูกสร้างก็ได้นะคะทุบขุดเจาะก็ได้นะคะหรือว่าโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะซ่อมแซมปรับปรุงก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีถ้วยนะคะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันพุธนะคะจะมีความละเอียดแล้วก็รอบคอบที่มากขึ้นนะคะเขาเรียกว่า มีสติที่ ใจเย็นมากขึ้นนั่นเองนะคะ Temperance ชีพจรลงเท้านะคะ นะมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ Temperance Tower นะคะบางคนยกย้ายที่อยู่บางคนยกย้ายงานนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานนะคะ นะมีโอกาสเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจุดหักเหก็ได้ด้วยนะคะ งานทางด้านออนไลน์โซเชียลนะคะโดดเด่นหรือว่าสินค้านำประเภทส่งถึงที่นะคะประเภทมอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะคะ Delivery นะคะนะประเภทออนไลน์นะพวกนี้โดดเด่นนะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวข้องกับก่อสร้างนะคะ มีโอกาสได้งานโครงการใหญ่ๆได้ด้วยนะคะ แต่การเงินรายจ่ายเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่โกรธกันเคืองกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะ <coughs> คนโสดนะคะ จะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาในชีวิตนะคะแต่บางคนนะคะบางอารมณ์อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์อยากมีคู่นะคะโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขหกหกศูนย์ สี่นะคะหกหกศูนย์สี่นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะแปด ไม้เท้านะคะงานเยอะนะคะช่วงนี้บางคนทำงานสักกะเบือยันเรือรบหรือมีโอกาสขยับขยายงานได้ด้วยนะคะสี่ถ้วยนะคะวันนี้เผื่อใจบ้างนะคะกับในสิ่งที่เราคาดหวังอาจจะก็เรียกว่า ไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะอย่าไปเร่งกับเวลานะคะอย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆที่เราวางแผนไว้นะคะต้องปล่อยนะคะไปตามเวลานะคะมันจะทำให้เราไม่ได้ดังใจนั่นเองนะคะ เจ็ดเหรียญการเงินนะคะคำนวณบัญชีรายรับรายจ่ายแทบตลอดนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าจะใช้จะจ่ายอะไรนะคะคำนวณแล้วคำนวณอีกนะคะถ้าในเรื่องของ <coughs> การงานนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับ ตัวเลขบัญชีนะคะหรืองานที่ทำอยู่เป็นคนค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็รอบคอบนะคะ King of Cup นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะช่วงนี้มีอะไรก็ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ สุขภาพนะคะระวังอาการจุกเสียดนะคะ นะแน่นท้องนะคะกับเพาะอาหารพวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสอาจจะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไปบ้างนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบคนถูกอกถูกใจนะคะโดยเฉพาะคนผู้หญิงนะคะก็เรียกว่าจะมี คนที่ถูกใจนะคะเข้ามานะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข แปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะ แปดสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน ศุกร์ คนวันศุกร์ <coughs> อัศวินเหรียญนะคะช่วงนี้คนศุกร์นะคะ มีดวงลงทุนนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะหรือบางคนมีโอกาสซื้อรถเปลี่ยนรถนะคะรีไฟแนนซ์รถใหม่ได้นะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสิบไม้เท้างานเยอะงานมากทำงานสักกะเบือยันเรือรบวันนี้มีโอกาสแบกของหนักยกของหนักโดยเฉพาะงานทางด้านประเภท โรงงานใหญ่ๆโรงโกดังหรือว่าก่อสร้างนะคะนะก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะยกของหนักๆมีโอกาสเจ็บหลังปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะได้ด้วยนะคะ หกเหรียญการเงินนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือมาหยิบมายืมการเงินนะคะ บางคนบุตรหลานบริวารนะคะญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะคะ นะขอความช่วยเหลือเราได้นะคะคนวันศุกร์ช่วงนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานนะคะการบริจาคทานนะคะสองไม้เท้า นะคะสองไม้เท้าก็เรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้นะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะหรือตัวเราเองก็ โดยเฉพาะเรื่องการงานนะคะทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีคนช่วยเหลือเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลเขาเรียกว่ามาจากแดนไกลนะคะโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคนะคะถ้าใครไม่มีนะคะยวดยวดยานพาหนะเป็นของตัวเองก็ ดูนะคะ ป้ายแดงนะคะป้ายแดงคันแรกที่เรามองเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง บนถนนหรือว่าในทีวีสื่อทีวีสื่อโทรทัศน์นะคะคันแรกนะคะเอามาเสี่ยงโชคนะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ ศูนย์ หก สองนะคะศูนย์ ศูนย์ หก สอง คนวันเสาร์นะคะสามเหรียญนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารช่วงนี้นะคะจะได้ดีด้วยคำพูดของเรานะคะเรียกว่าคำพูดจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะดูแล take care ลูกค้าดีๆนะคะช่วงนี้คนวันเสาร์จะมีลูกค้าประจำลูกค้าเก่าๆนะคะจะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะเรียกว่าจะโชคดีในเรื่องของการค้าการขายนะคะจะมีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าประจำนะคะหกถ้วยนะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับลูกค้าเดิมๆลูกค้าเก่าๆสถานที่เดิมๆนะคะมีโอกาสกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะราชาดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะการงานคนวันเสาร์มีความรับผิดชอบดีมากนะคะเขาเรียกว่าจะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับหมู่คนช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก นะคะงานทางด้านบริการนะคะ นะที่ต้องใช้คำพูดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียกว่าจะสำเร็จได้ด้วยคำพูดนะคะ นะช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะคนที่ทะเลาะกันเคืองกันโกรธกันก็จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะคนโสดนะคะอยู่ในห้วงของความรักบางคนเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งก็ได้นะคะนะหรือว่ามีโอกาสได้เจอได้เจอคนถูกอกถูกใจนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขสามหกศูนย์หกนะคะสามหกศูนย์หกนะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ